คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันกับ Diao Chan เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยู่กันกับ จี ทู Go มีทุนมาที่ สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมา bet น้อยๆกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ auto ไปที่ สามสิบ รอบนะครับกับ bet ยี่สิบเอ็ดนะครับ เราก็มาอยู่กันกับเกมสาวสวยจิ้มลิ้มคนนี้นะครับอ่ะจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับเราต้องมาดูกันนะ โอเคครับได้แปดการหมุนฟรีนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แปดรอบนี้นะ ขอให้ได้ตัวแพงๆเถอะวายมา โอ้โหครับเปิดมาถึงก็ได้มาเลยครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับสำหรับเปิดแรกนี้นะ วายมาอีกแล้วครับเพื่อนๆ เหลืออีกสี่รอบครับ แพงไหม โอเคครับหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาลองเล่นเกมแบบผมนะครับก็สามารถ add Line ไปได้ที่ แอท จี ทู โก นะครับใส่แอดข้างหน้านะแล้วก็ แอท จี ทู จี โอ เอ แอล นะครับเพื่อนๆ มาครับได้เงินรางวัลอีก กี่บาทรอบนี้เรามาดูกันนะครับโอ้โหยังไหลไม่หยุดเลยนะครับเก้าร้อยห้าสิบสองบาทครับเพื่อนๆกำไรอยู่นะครับตอนนี้เรามีทุนมาที่ สองพัน บาทนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับสำหรับฟรีเกมในรอบนี้นะ เก้าร้อยหกสิบหกบาทครับเพื่อนๆได้เงินรางวัลรวมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสิบสอง บาทนะครับสำหรับฟรีเกมในรอบนี้นะเรา bet ยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ซื้อฟรีไปเก้าร้อยครับ เรายังเหลือ auto อีกยี่สิบห้ารอบนะครับเพื่อนๆกับ bet ยี่สิบเอ็ดนะตอนนี้มีกำไรอยู่ สองพัน บาทแล้วนะเพื่อนๆได้มาอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่องผมด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะให้ผมไปไปเล่นเกมไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจบ auto รอบนี้ผมจะไม่ต่อแล้วนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็ได้กำไรมานิดหน่อยแล้วนะครับก็ลองมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าหน้าตาเกมมันก็ประมาณนี้นะเขาว่าเกมนี้มันแตกง่ายนะครับเพื่อนๆนะแจกหนักจริงนะเดี๋ยววันหลังผมจะมาลอง bet เยอะๆให้ดูนะครับเพื่อนๆก็พูดถึงเว็บ จี ทู Go นะครับเขาก็มีลิงก์รับทรัพย์ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะหารายได้ทางออนไลน์ง่ายๆนะคะเพื่อนๆเพียงแค่คัดลอกลิงก์แล้วส่งต่อให้คนรู้จักนะครับแล้วถ้าเขาเข้าไปเล่นเนี่ยยอดที่เขาเล่นไม่ว่าจะได้หรือเสียเราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากส่วนนั้นเลยนะครับ ก็คุ้มมากๆเลยนะ add Line ไปได้ที่ แอท จี ทู โก นะเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับเสี่ยวเตี้ยนนะอ่ะก็มีกำไรมาอยู่ สองพัน บาทนะครับเรามีทุนมา สองพัน ได้กำไร สองพัน ก็พอแล้วนะเพื่อนๆนะก็ยังไงถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่องผมด้วยนะครับไว้ครั้งหน้าพบกันใหม่นะสวัสดีครับ